ตามหาคาเฟ่มัทฉะที่เมืองคานาซาวะกันนะคะทุกคน นุชเพิ่งไปช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็ไปก่อน Golden Week นะคะ ก่อนที่คนจะเยอะจัดนะคะ เมืองคานาซาวะเป็นเมืองเก่าแก่โบราณที่นุชชอบมากๆค่ะ เดินไปก็จะเจอคาเฟ่มัทฉะคาเฟ่โบราณเยอะมาก ซึ่งวันนั้นที่ไปเนี่ยก็เจอคาเฟ่มัทฉะที่ถูกใจสองร้านค่ะ ก็เหมือนเดิมสั่งฮอตอุสุชะนะคะ หรือมัทฉะร้อนคู่กับขนมวากาชิค่ะ เดี๋ยวจะมีแนะนำคาเฟ่เปิดโลกคาเฟ่รายการที่นุชคิดค้นเอง แต่ละคาเฟ่มาแนะนำและบอกพิกัดเพื่อนๆอีกทีนะคะ ใครที่มาญี่ปุ่นเมืองคานาซาวะเป็นเมืองโบราณที่ถ่ายรูปได้สวย
โฮจิชะ
มัทฉะอร่อยทุกที่เลยค่ะ
อังโกโรโมชิ
うん。
これวากาชิだ。
美味しい。任し。
วากาชินะคะ แล้วก็มัทฉะตีฟองสวยนะคะเนี่ย。